โรงเรียนบ้านคลองบอน ตั้งอยู่เลขที่ 190 หมู่ 4 ตำบลหนองตะคง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี รหัสไปรษณีย์ 22140 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 เขตบริการของโรงเรียนบ้านคลองบอนประกอบด้วย เขตพื้นที่การปกครองหมู่ 4 บ้านคลองบอน ตำบลหนองตะคง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ประกอบด้วย 3 ชุมชนย่อย ได้แก่ ชุมชนบ้านคลองบอน ชุมชนเขาแก้ว และชุมชนหัวอ่าง โรงเรียนบ้านคลองบอน ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2527 มีเนื้อที่ 16 ไร่ 50 ตารางวา เดิมเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านโพ มีชื่อว่า โรงเรียนบ้านโพสาขาบ้านคลองบอน ตั้งขึ้นพร้อมกับหมู่บ้านคลองบอน เมื่อปีพุทธศักราช 2527 เริ่มเปิดสอนครั้งแรกระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ต่อมาโรงเรียนได้รับฐานะเป็นเอกเทศ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2537 ชื่อว่า โรงเรียนบ้านคลองบอน สังกัดสำนักงานประถมศึกษาอำเภอโป่งน้ำร้อน สำนักงานประถมศึกษาจังหวัดจันทบุรี โดยมีนายสายันมามีชัย เป็นผู้ดำรงตำแหน่งครูใหญ่เป็นคนแรก ปัจจุบันโรงเรียนบ้านคลองบอนเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 8 ชั้นเรียน และมีผู้อำนวยการสถานศึกษาคนปัจจุบันคือ นายอำนาจชยางคานนท์ อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์โรงเรียน สถานศึกษาน่าเรียน คำขวัญโรงเรียน มีวินัย ใฝ่ศึกษา กิจกรรมเจริญก้าวหน้า พัฒนาคุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินขาว โรงเรียนบ้านคลองบอน เป็นโรงเรียนประถมศึกษา อยู่ในจังหวัดตามพระราชกฤษฎีกา ได้รับร่างต้นแบบเป็นนวัตกรรมคุณภาพ เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา คือ PDCAA เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน Plan Do Check Act and After Action Review จากการประชุมและปรึกษากันภายในโรงเรียน จึงนำร่างต้นแบบบนนวัตกรรมคุณภาพ เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา มาใช้ร่วมกับ 4D Model หรือระบบกลไกประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษา อริยสัจสี่ในประเด็นการเพิ่มประสิทธิภาพการนิเทศภายใน และตรวจเยี่ยมชั้นเรียนแบบสะท้อนคิด ด้วย 4D Model ภายใต้ระบบประกันคุณภาพ PDCAA เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านคลองบอนมีกลไกการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 4D Model Discovery ทุกข์ ปัญหาของนักเรียนที่ครูต้องมองให้เห็น Dream สมุทัย ครูค้นหาปัญหานั้นๆเกิดจากสาเหตุใด Design นิโรธ ครูหาวิธีแก้ปัญหาให้นักเรียน Destiny มรรค ครูปฏิบัติตามวิธีแก้ปัญหาอย่างจริงจังและต่อเนื่อง โดยการดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพการนิเทศภายใน และตรวจเยี่ยมชั้นเรียนแบบสะท้อนคิดด้วย 4D Model ภายใต้การร่างต้นแบบนวัตกรรมคุณภาพ เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา PDCAA Plan ประชุมคณะครูกำหนดปฏิทินรูปแบบการนิเทศ Do สร้างเครื่องมือการนิเทศ และรูปแบบการนิเทศ เช็ค ตรวจสอบความถูกต้องของเครื่องมือการนิเทศ และทดลองใช้เครื่องมือการนิเทศ Act คณะครูร่วมกันพัฒนาเครื่องมือการนิเทศ และรูปแบบเครื่องมือการนิเทศจากการทดลองใช้ After Action Review สะท้อนความคิดด้วยกระบวนการ PLC ร่วมกันสร้างเครื่องมือการนิเทศ และรูปแบบการนิเทศ ที่เป็นต้นแบบของโรงเรียนเพื่อใช้ในปีการศึกษาถัดไป สรุปผลการใช้ร่างนวัตกรรม ด้านการเตรียมการสอน 90%ระดับดีมาก ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 81.42% ระดับดีมาก ด้านการใช้สื่อเทคโนโลยี 81.66% ระดับดีมาก ด้านการจัดบรรยากาศและบริหารชั้นเรียน 80%ระดับดีมาก ด้านการวัดและประเมินผล 85%ระดับดีมาก